ตอนที่ 27 สำรวจพื้นที่ใหม่ ความเสี่ยงและความหวัง เช้าวันใหม่แสงอรุณสาดผ่านบ้านชั่วคราวของกลุ่มพระเอกนายเอกลูกน้อย และหลินฟงเตรียมอุปกรณ์สำหรับการออกสำรวจพื้นที่ใหม่ ระบบผู้ปกครองแจ้งเตือนว่าพื้นที่ใกล้เคียงมีสัญญาณซอมบี้หลายจุด เราต้องระมัดระวังให้มากที่สุดฝูงซอมบี้ระดับสูงอาจซุ่มโจมตี พระเอกพูดพลางตรวจสอบอาวุธ นายเอกจับมือพระเอกแน่น ฉันรู้เราจะไปด้วยกันทั้งครอบครัวและพรรคพวก เด็กหญิงสะพายกระเป๋าเล็กยืนข้างๆพลางมองทุกคน ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจ หลินฟงสอดส่องพื้นที่รอบๆด้วยสายตาเฉียบคม เราไม่รู้ว่าพื้นที่นี้มีซอมบี้ซ่อนตัวอยู่กี่ตัว เราต้องวางแผนทุกย่างก้าว ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มการเดินทางสำรวจ กลุ่มเคลื่อนตัวผ่านป่ารกร้างและซากอาคารพังเสียงซอมบี้ใกล้เข้ามาพระเอกก้าวนำหน้านายเอกคอยสนับสนุนและใช้ระบบรักษาอัตโนมัติ ระบบนายเอก แผลรักษาเรียบร้อย พลังชีวิตเต็ม 100%หลินฟงวางกับดักและสังเกตสภาพแวดล้อม ซอมบี้ระดับสูงอาจซุ่มโจมตีเป็นกลุ่มเราต้องระวังทุกย่างก้าว เด็กหญิงซ่อนตัวหลังนายเอกแม้จะกลัวแต่ก็มั่นใจ เพราะอยู่กับสองหัวใจที่เข้มแข็งและปกป้องเธอ เปลวไฟการพบฝูงซอมบี้ใหญ่ กลางทางฝูงซอมบี้ระดับสูง และระดับกลางจำนวนมากปรากฏตัวกระทันหันพระเอกตะโกนสั่งพรรคพวก ทุกคนระวังปกป้องตัวเองและเด็ก พระเอกใช้ดาบและอาวุธป้องกันตัวฟันซอมบี้อย่างแม่นยำนายเอกคอยรักษาแผลและเสริมพลังให้สมาชิกในกลุ่ม ระบบ สมาชิกทุกคนปลอดภัย แผลรักษาเรียบร้อย พลังชีวิตเต็ม 100%หลินฟงใช้กลยุทธ์วางกับดักให้ซอมบี้บางตัวติดขัดฝูงซอมบี้กระจายทำให้กลุ่มได้เปรียบ พระเอกรีบเข้าช่วยนายเอกและลูกน้อย เด็กหญิงมองภาพนั้นด้วยความกลัวและความทึ่งเพราะได้เห็นความรักและความเข้มแข็งของครอบครัว หัวใจส่องประกายความใกล้ชิดและกำลังใจ หลังการต่อสู้พระเอกโอบกอดนายเอกและลูก ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเราจะอยู่ด้วยกันและปกป้องครอบครัวนี้ นายเอกซบไหล่พระเอกพลางลูบหลังเบาๆ ฉันมั่นใจเพราะมีพระเอกอยู่เคียงข้าง เด็กหญิงยืนมองภาพนั้นด้วยความเข้าใจแม้เด็กจะไม่เข้าใจโลกซับซ้อนแต่สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นและความมั่นคง หลินฟงพยักหน้าเงียบๆ สายใยรักและกำลังใจนี้ทำให้เรามีกำลังใจสู้ต่อไป ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงการวางแผนต่อสู้ครั้งต่อไป หลังเหตุการณ์พระเอกและนายเอกเริ่มวางแผน ขยายแนวป้องกันบ้านชั่วคราว ตรวจสอบและติดตั้งกับดักเพิ่มเติม จัดเตรียมอาหารและน้ำสะอาด ใช้ระบบผู้ปกครองติดตามสัญญาณซอมบี้ใกล้พื้นที่ ระบบผู้ปกครอง บ้านชั่วคราวปลอดภัยระดับ 98% สุขภาพสมาชิกทุกคนเต็ม 100% เด็กหญิงวิ่งไปหาพรรคพวกใหม่พลางหัวเราะร่า เราจะปกป้องกันทุกคน พระเอกมองนายเอกและลูกน้อยด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเพียงใด เราจะไปด้วยกันและปกป้องครอบครัวนี้ตลอดไป สัญลักษณ์คืนเดือนมืดคืนแห่งความหวัง ค่ำคืนแสงจันทร์สะท้อนบนบ้านชั่วคราว พระเอกอุ้มลูกและโอบนายเอกแน่น ไม่ว่าโลกจะพังพินาศที่นี่เรามีชีวิตมีครอบครัวและมีความรัก นายเอกซบไหล่พระเอกพลางลูบหลังเบาๆและเราจะปกป้องทุกคนไปด้วยกันไม่มีอะไรพรากเราออกจากกันได้ เสียงลมพัดผ่านรอบบ้านชั่วคราวเสียงซอมบี้อยู่ไกลๆแต่ความรักและความหวังของกลุ่มทำให้คืนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและกำลังใจ จบตอนที่ 27 ตอนที่ 28 ดินแดนอันตรายและความเสียสละ เช้าวันใหม่แสงอรุณสาดผ่านบ้านชั่วคราวของกลุ่มพระเอกนายเอกลูกน้อยและหลินฟงเตรียมอุปกรณ์สำหรับการออกสำรวจพื้นที่ซอมบี้ที่ทวีความอันตรายระบบผู้ปกครองแจ้งเตือนว่าพื้นที่ใหม่มีซอมบี้จำนวนมาก และระดับแข็งแรงสูง พื้นที่นี้อันตรายที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเราต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวพระเอกพูดพลางตรวจสอบอาวุธ นายเอกจับมือพระเอกแน่นฉันรู้เราจะไปด้วยกันทั้งครอบครัวและพรรคพวก เด็กหญิงสะพายกระเป๋าเล็กยืนข้างๆพลางมองทุกคนด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจ หลินฟงสอดส่องพื้นที่รอบๆด้วยสายตาเฉียบคม ซอมบี้ระดับสูงและซอมบี้ราชินีอาจซุ่มโจมตีเป็นกลุ่มเราต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มการสำรวจพื้นที่ใหม่ กลุ่มเคลื่อนตัวผ่านป่ารกร้างและซากอาคารพังเสียงซอมบี้ใกล้เข้ามาพระเอกยกดาบขึ้นนายเอกคอยสนับสนุนและใช้ระบบรักษาอัตโนมัติ ระบบนายเอก แผลรักษาเรียบร้อยพลังชีวิตเต็ม 100% หลินฟงวางกับดักรอบเส้นทางเพื่อควบคุมฝูงซอมบี้ ซอมบี้ระดับสูงอาจโจมตีเป็นกลุ่มเราต้องระวังทุกย่างก้าว เด็กหญิงซ่อนตัวหลังนายเอกแม้จะกลัวแต่ก็มั่นใจเพราะอยู่กับสองหัวใจที่เข้มแข็งและปกป้องเธอ เปลวไฟการปะทะครั้งใหญ่และความเสียสละ กลางทางฝูงซอมบี้ระดับสูงและระดับราชินีปรากฏตัวกระทันหันพระเอกตะโกนสั่งพรรคพวก ทุกคนระวังปกป้องตัวเองและเด็ก พระเอกใช้ดาบและอาวุธป้องกันตัวฟันซอมบี้อย่างแม่นยำ นายเอกคอยรักษาแผลและเสริมพลังให้สมาชิกในกลุ่ม ระบบ สมาชิกทุกคนปลอดภัยแผลรักษาเรียบร้อยพลังชีวิตเต็ม 100% หลินฟงใช้กลยุทธ์วางกับดักซอมบี้บางตัวติดขัดฝูงซอมบี้กระจายทำให้กลุ่มได้เปรียบ พระเอกรีบเข้าช่วยนายเอกและลูกน้อย ทว่าหนึ่งในพรรคพวกเกิดเจ็บป่วยกระทันหันถูกซอมบี้รุมล้อมหลินฟงรีบเข้าช่วยขณะที่พระเอกและนายเอกปกป้องลูกน้อย เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังพระเอกตะโกน เด็กหญิงมองภาพนั้นด้วยความกลัวและความทึ่งเพราะได้เห็นความรักและความเข้มแข็งของครอบครัว หัวใจส่องประกายความใกล้ชิดและกำลังใจ หลังการต่อสู้พระเอกโอบกอดนายเอกและลูก ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเราจะอยู่ด้วยกันและปกป้องครอบครัวนี้ นายเอกซบไหล่พระเอกพลางลูบหลังเบาๆฉันมั่นใจเพราะมีพระเอกอยู่เคียงข้าง เด็กหญิงยืนมองภาพนั้นด้วยความเข้าใจแม้เด็กจะไม่เข้าใจโลกซับซ้อนแต่สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นและความมั่นคง หลินฟงพยักหน้าเงียบๆสายใยรักและความเสียสละนี้ทำให้เรามีกำลังใจสู้ต่อไป ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงการวางแผนต่อสู้ครั้งต่อไป หลังเหตุการณ์พระเอกและนายเอกเริ่มวางแผน ขยายแนวป้องกันบ้านชั่วคราว ตรวจสอบและติดตั้งกับดักเพิ่มเติม จัดเตรียมอาหารและน้ำสะอาด ใช้ระบบผู้ปกครองติดตามสัญญาณซอมบี้ใกล้พื้นที่ ระบบผู้ปกครอง บ้านชั่วคราวปลอดภัยระดับ 99% สุขภาพสมาชิกทุกคนเต็ม 100% เด็กหญิงวิ่งไปหาพรรคพวกใหม่พลางหัวเราะร่า เราจะปกป้องกันทุกคน พระเอกมองนายเอกและลูกน้อยด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเพียงใด เราจะไปด้วยกันและปกป้องครอบครัวนี้ตลอดไป สัญลักษณ์คืนเดือนมืดคืนแห่งความหวัง ค่ำคืนแสงจันทร์สะท้อนบนบ้านชั่วคราว พระเอกอุ้มลูกและโอบนายเอกแน่น ไม่ว่าโลกจะพังพินาศที่นี่เรามีชีวิตมีครอบครัวและมีความรัก นายเอกซบไหล่พระเอกพลางลูบหลังเบาๆ และเราจะปกป้องทุกคนไปด้วยกัน ไม่มีอะไรพรากเราออกจากกันได้ เสียงลมพัดผ่านรอบบ้านชั่วคราวเสียงซอมบี้อยู่ไกลๆ แต่ความรักและความหวังของกลุ่มทำให้คืนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและกำลังใจ จบตอนที่ 28